ครับผมสำหรับการเข้าสมัครใช้งานระบบนะครับ ACAMP เริ่มจากการไปเมนู Register ทางด้านซ้ายมือนะครับ กดคลิกเลยครับ ทำการระบุอีเมลที่เราต้องการสมัครนะครับ จากนั้นกำหนด Password นะครับ ความยาวอย่างน้อย หก ตัวอักษรนะครับ จากนั้นกำหนดกดปุ่ม Register ได้เลยครับ ในระหว่างนี้ ระบบจะทำการส่งอีเมลยืนยันไปที่เมลที่เราได้กำหนดไว้นะครับ เราก็ไปดูที่อีเมลของเรานะครับ แต่ในบางกรณีเมลจากระบบจะวิ่งไปที่สแปมนะครับ เนื่องจากเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราคลิกที่สแปมเมลได้เลยครับ อาจจะกด Report not spam นะครับ แล้วก็ไปที่ยืนยันการลงทะเบียนของคุณนะครับ ระบบจะพากลับมาที่ Confirm Email จากนั้นทำการล็อกอินได้เลยครับ มาที่เมนูล็อกอินนะครับ ใส่อีเมลที่เราได้ระบุไว้แล้วก็ password นะครับ ล็อกอินได้เลยครับ ในครั้งแรกนะครับ ระบบจะทำการแจ้งเตือนว่า User ยังไม่มี Subscribe นะครับ ตรงนี้ให้แจ้งไปที่ Admin Page เพื่อเปิด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ